สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป็นข่าวของคาวินฟิลิปนะครับซึ่งข่าวของเจ้าตัวเรียกว่าร้อนแรงต่อเนื่องเลยนะครับ ฟิลิปรับอีกไม่กี่เดือนต้องตัดสินใจอนาคตตัวเองว่าจะอยู่หรือจะย้าย คาวินฟิลิปมิดฟิลด์ของแมนซิตี้ยอมรับว่าจะต้องตัดสินใจอนาคตของตัวเองในอีกไม่กี่เดือนถัดจากนี้ว่าควรจะย้ายออกจากทีมไหมหลังต้องการโอกาสในการลงสนามมากกว่านี้และตอนนี้ก็ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของนิวคาสเซิลในเดือนมกราคมด้วยโดยทางด้านฟิลิปเองนะครับเขาได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าผมรู้ว่าผมต้องลงสนามและแข่งขันทุกสัปดาห์ผมจะต้องตัดสินใจเรื่องอนาคตของผมในช่วงหลายเดือนข้างหน้ากาเร็ธ เซาเกตเพิ่งบอกผมว่าผมต้องลงและหากจะรักษาตำแหน่งของตัวเองไว้นั่นคือสิ่งที่ผมอยากทำฟิลิปกล่าวต่อนะครับว่า ผมอยากลงสนามและอยากเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตลอดช่วงครึ่งปีที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะอาการบาดเจ็บและปัจจัยอื่นๆนั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องครุ่นคิดดูนะหวังว่าโอกาสของผมจะเข้ามาแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้แบบนั้นก็ต้องทำการตัดสินใจในแบบอื่นด้วยเหมือนกันนี่เป็นคำกล่าวของทางด้านคาวินฟิลิปนะครับที่ได้พูดถึงเกี่ยวกับ การลงเล่นของตนเองนะครับเพราะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับ ครั้งนี้ก็ออกยอมรับนะครับว่าต้องการที่จะลงเล่นมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าอยู่แมนซิตี้แต่ไม่มีโอกาสได้ลงเล่นสม่ำเสมอนะครับ เขาก็ต้องตัดสินใจย้ายนะครับและมีทางด้านนิวคาสเซิลนะครับที่อ้าแขนพร้อมที่จะรับคาวินฟิลิปเข้าไปในทีมนะครับมาดูข่าวที่2กันต่อนะครับข่าวที่2นี้นะครับก็มาดูมุมน่ารักน่ารักของเบร์นาร์โดซิลวาดิอาร์เซลเบร์นาร์โดทำตัวเป็นวิกิพีเดียรู้ทุกเรื่องรูเบนดิอาร์ปราการหลังของแมนซิตี้และทีมชาติโปรตุเกสยกให้เบร์นาร์โดซิลวา teammate ทั้งสโมสรและทีมชาติเป็นนักเตะที่สนิทที่สุดโดยไม่วายแซลเพลย์เมเกอร์ชงสูงว่า เป็นคนที่รู้ทุกเรื่องเหมือนกับวิกิพีเดีย รูเบนดิอาร์เขาได้กล่าวว่า เบร์นาร์โดซิลวาคือหนึ่งในเพื่อนที่ดีที่สุดของผมบางทีอาจจะซี้ที่สุดแล้วแม้ background ชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกันเพราะว่าเบร์นาร์โดซิลวามาจากครอบครัวที่มีเงิน แต่ต้องขีดเส้นใต้ด้วยว่ามีมุมมองต่อการใช้ชีวิตคล้ายๆกัน มันสร้างความปิติแก่ผมที่มีคนแบบนั้นแวดล้อมและเขาคือหนึ่งในนั้นเขาเป็นคนที่อยากสนุกทุกวันจะด้วยหัวข้อใดก็ตามหรือเหตุผลใดก็ตามเรามักมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันก็เลยสบายใจ ผมปลื้มมากที่มีเขาอยู่ใกล้ๆเปรียบเทียบเหมือนผมเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้เบร์นาร์โดพูดไปจะหาว่าโม้แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจำเป็นต้องพึ่งพาผมก็จะใช้ผมเป็นตัวสกรีนหรือว่าตัวชนคู่แข่งสำหรับเบร์นาร์โดดูเป็นพวกสุขุมเรียบร้อยและมีความรู้หลายเรื่องแต่ไหนแต่ไรแล้วนั่นคือมาดคุณชายเบร์นาร์โดซิลวาแต่เจ้าตัวก็ชอบดุและบอกให้เรียกเขาว่าเป็นวิกิพีเดีย นี่นะครับมุมน่ารักน่ารักของทางด้านเบร์นาร์โดซิลวานะครับผ่านทางด้านรูเบนดิอาร์ตมาดูข่าวที่3กันต่อเลยนะครับโรดี้บอกเป๊ปนี่แหละช่วยยกระดับทำตนเล่นบอลง่ายขึ้น โรดี้ เอร์นันเดสกองกลางวัย 27 ปียืนยันว่าการทำงานภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวเดียล่าได้ช่วยยกระดับฝีเท้าของเขาขึ้นไปยังจุดที่ไม่คิดว่าจะมาถึง และตอนนี้ก็มองว่าฟุตบอลเป็นเรื่องที่ง่ายดายโรดี้เขาได้พูดอย่างนี้นะครับว่าบอสเป๊ปเป็นโค้ชที่มีอิทธิพลมากที่สุดในอาชีพของผม เขาช่วยยกระดับผมให้ไปสู่ระดับที่ไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้ เมื่อคุณคุ้นเคยกับเขาแล้ว เขาจะบอกกับคุณว่าทำไมไม่ทำกับพวกเขาแบบนั้น ผมเห็นทุกอย่างง่ายขึ้น เขาให้กล่องเครื่องมือกับคุณ และคุณก็มีเครื่องมือมากกว่าที่คุณเคยมีอยู่ ผมเน้นย้ำถึงความสามารถที่เรามีในการใช้พื้นที่ได้ดี โดยขยับให้น้อยลง มีนักเตะเพียงไม่กี่คนหรอกที่พวกเขาไปไม่ถึงจุดสุดยอด นี่นะครับ ทางด้านโรดี้นะครับซึ่งเป็นกองกลางของทีมชาติสเปนนะครับ แล้วก็ เป็นหนึ่งในสมาชิกของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในซีซั่นนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่สำคัญมากๆสำหรับแมนซิตี้นะครับแล้วเขาก็ได้พูดถึง ความสามารถของเขาที่มีนะครับ เพราะว่าเป็นเพราะบอสเป๊ปนั่นเองนะครับ มาดูข่าวที่ 4 กันต่อเลยนะครับโรดี้รับมีความสุขที่ได้เล่นให้กับซิตี้ไม่ได้คิดไปไกลถึงการไปเล่นลีกซาอุ โรดี้เปิดใจกับสื่อวิทยุสเปนบ้านเกิดของเขาเกี่ยวกับอนาคตในการค้าแข้งของเขากับแมนซิตี้ว่า ยังไม่คิดไปไกลถึงการย้ายไปเล่นลีกซาอุตามแข้งรายอื่นๆขอแค่มีความสุขกับช่วงเวลาที่มีกับทีมในตอนนี้ โดยโรดี้เขาได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าผมพยายาม enjoy กับช่วงเวลานี้เหมือนอย่างที่ไม่เคยนึกฝันว่าจะได้เล่นในพรีเมียร์ลีกและเมื่อเกิดขึ้นทุกอย่างก็เป็นไปในแง่บวกสเปนเป็นประเทศของผมเพราะงั้นแน่นอนว่าเราจะได้เห็นกัน ผมเป็นผู้เล่นที่เปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆแต่สิ่งที่ดึงดูดผมมากที่สุดคือด้านกีฬา ผมต้องการที่จะเอาชนะและผมก็มาที่นี่เพื่อสิ่งนั้นและผมก็มีความสุขมากๆและเมื่อถามถึงว่ามีโอกาสไหมที่จะย้ายไปเล่นในลีกซาอุเพื่อกอบโกยทรัพย์โรดี้เขาได้ตอบว่ามันยากมากๆผมมีความสุขมากที่ซิตี้ผมได้ยินข่าวเกี่ยวกับซาอุดิอาระเบียแต่การเข้าร่วมโปรเจกต์ที่นั่นคงจะซับซ้อนมากสำหรับผมสิ่งที่สำคัญอันดับแรกของผมในฟุตบอลคือความทะเยอทะยานทั้งในด้านกีฬาและส่วนบุคคล และส่วนรวม ในตอนนี้ซาอุไม่เป็นแบบนั้น นี่นะครับโรดี้นะครับก็หมายมั่นปั้นมือมั่นใจนะครับว่าจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไม่มีทางนะครับที่จะย้ายไปลีกซาอุนะครับสำหรับเวลานี้นะครับแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นะครับเขาได้เปิดเผยกับสื่อวิทยุบ้านเกิดของเขาที่สเปนในด้านของอนาคตในการค้าแข้งทั้งปัจจุบันและอนาคตนะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินแนะนำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ